2 สิ่งที่เบียดเบียนเวลาคุณมากที่สุดครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงเรื่องการหาเวลาไปแล้วครับว่าคุณต้องทำยังไงครับ ถึงจะหาเวลาสำหรับการเตรียมตัวสอบให้กับตัวเองได้ คลิปนี้ครับผมจะมาบอก 2 สิ่งที่คุณจะต้องระวังเป็นอย่างมากครับ เพราะว่ามันสามารถจะเบียดเบียนเวลาคุณได้มากที่สุดครับ สิ่งแรกก็คือแอปพลิเคชันครับจำพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok Twitter หรือ Netflix อะไรก็แล้วแต่ครับ ที่มันทำให้เราเพลิดเพลินนะครับ ตัวผมเองก็ติดเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ YouTube ผมไม่ได้มาห้ามให้คุณไม่เล่นนะครับ แต่ผมอยากจะให้คุณฉุกคิดสักนิดนึงครับว่าในแต่ละวันเนี่ยคุณจะต้องเลือกทำสิ่งที่สำคัญก่อน ในตอนนี้ให้เสร็จนะครับ ก็คือการเตรียมตัวสอบ แล้วเราค่อยให้รางวัลตัวเองครับกับสิ่งบันเทิงเหล่านี้ ต่อไปสิ่งที่2นะครับที่มันจะเบียดเบียนเวลาคุณได้มากที่สุดเลย นั่นก็คือการยุ่งเรื่องของคนอื่นครับ ผมอาจจะพูดแรงไปหน่อยนะครับ แต่มันก็คือความจริงครับที่หลายคนยอมรับกันไม่ได้นั่นเอง ถ้าคุณโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองในแต่ละวันเนี่ย ผมรับรองครับ คุณมีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นอีกมากมายแน่นอนครับ แล้วคุณยังมีเวลาไปช่วยเหลือคนอื่นได้อีกนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องนี้ครับ เวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินบนเครื่องบินเนี่ยทำไมเขาถึงบอกว่าให้เราสวมเสื้อชูชีพให้ตัวเองก่อน หลังจากนั้นเราค่อยไปช่วยเด็กหรือคนอื่นหรือคนชราในทีหลังนะครับ ก็เพราะว่าเราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนครับ เราถึงจะไปช่วยคนอื่นได้ แต่ทุกวันนี้ครับเรามักจะให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากกว่าตัวเองนะครับ เราถึงไม่มีเวลาให้ตัวเอง ไม่มีเวลาพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณตัด2สิ่งนี้ออกไปได้ในแต่ละวันเนี่ย ผมรับรองเลยว่าคุณจะมีเวลาในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ โอเค รอชมคลิปต่อไปนะครับ กับ 30 คลิปพลิกชีวิตสู่เส้นทางนักกฎหมายกับทนายติครับ